นี่นะครับนกต่อพะเนียด ก็ตัวนี้นะครับ ตัวเก๋าแล้วครับ นี่ครับ ก็เจ้าไวพจน์นะครับ เสียงใหญ่หนึ่งกุกครับ นี่ครับ ไม่มีกลัวนะครับดอลลาร์เป็นลูกผสมนะครับ แต่ตัวนี้เป็นนกป่าไม่มีกลัวเลยครับ นี่ครับทุกท่าน ไม่มีกลัวเลยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็พบกับผมที่ช่องมาร์คไทบ้านนะครับ วันนี้จะมาแบ่งนกเขาใหญ่ต่อหนึ่งตัวนะครับ นกชื่อว่าเจ้าไวพจน์ เป็นนกที่เสียงดีนะครับ ตามที่ ทุกท่านได้ขอกันเข้ามานะครับ ว่าพี่แบ่งนกเสียงใหญ่ ให้หน่อยนะครับ นกต่อนี่ครับ ตัวนี้ผมมาแบ่งให้ครับ พอฟังเสียงกันใกล้ๆเลยนะครับ นกก็เก่าแล้วนี่นะครับ ก็ขอบอกราคาเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้เปิดแบ่งที่ 3,500 บาท ไม่รวมส่งนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศไทย เป็นนกที่เก๋าเกมมากๆนะครับ เก๋าจนไม่มีที่ติแล้วครับตัวนี้ คูเองนะครับ ผมไม่ได้นกล่อนะครับ นี่นะครับ มันคูเองนะครับ สุดยอดแล้วนะครับ นกไม่คูคนนะครับ ตัวนี้ แต่ว่ามีชุดคูมีชุดหนุนสับเองมันครับ เป็นนกขาลมบางๆนะครับ เป็นนกป่า อายุกงก็ เกิน3 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นนกที่เก๋ามาก เสียงใหญ่สุดๆเลยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ไม่กลัวกล้องด้วย นกที่เสียงใหญ่สุดๆ ใหญ่ที่สุดในบ้านผมนะครับ เท่าๆกับด่างภูทรเลยนะครับ ตัวนี้เป็นนกขันออกนะครับ คือขันดังไกลนะครับ ก็ให้ฟังเสียงกันก่อนเลยนะครับ เวลาอยู่ตัวเดียวก็จะไม่ปล่อยคารมมากนะครับ เพราะว่าเป็นนกป่า นกนะครับอยู่ที่อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่งได้ทั่วไทยครับ ค่าส่งแล้วแต่ระยะทางนะครับ นี่ครับ เก๋าไม่เก๋าก็ดูกันเอาเองนะครับ ตัวนี้ เชื่องนะครับ แต่ไม่คูคน เป็นนกที่เก็บรักษาขน หางดีมากเลยนะครับดูครับหางยาวสุดเลยนะครับ ขนไม่มีแตกครับตอนนี้ ขนใหม่ขึ้นมาเต็มแล้วครับพร้อมออกต่อนะครับ เอาไปก็เล่นได้เลยนะครับพร้อมออกต่อ ตัวนี้กล้ารับประกันให้นะครับถ้าไม่ขันก็ยินดี คืนเงินแล้วก็ส่งนกกลับมาคืนนะครับ ตัวนี้เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ เสียงใหญ่สุดๆเป็นนกผมเองครับ อันนี้ผมยืนถือกล้องถ่ายเลยนะครับไม่ได้ว่าตั้งไว้นะครับ ก็ให้เห็นให้ดูขันชัดๆเลยนะครับ ให้ดูลายกันนะครับ นี่ครับลายชัดๆเลย ถ่ายกันใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันใกล้ๆอีกครั้งนะครับ นี่ครับสำหรับลาย สุดยอดเลยครับนี่ครับเชื่องๆเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะให้เอาเจ้าดอลลาร์มาลองจดคูดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับให้ฟังเสียงคู่กันเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีกลัวนะครับดอลลาร์เป็นลูกผสมนะครับแต่ตัวนี้เป็นนกป่าไม่มีกลัวเลยครับ นี่ครับทุกท่าน ไม่มีกลัวเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเอาดอลลาร์นี้แล้วนะครับยังคูค้างอยู่เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เถียงกันกับเจ้าดอลลาร์นะครับ นี่ครับ นกก็คึกจัดนะครับขนก็สวย ราคานี้เกินคุ้มนะครับ 3,500 บาทไม่รวมส่ง พร้อมต่อนะครับเอาไปออกต่อได้เลย นี่นะครับจะถ่ายให้ดูความเชื่องนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่าน เชื่องจริงๆนะครับ นี่ครับ สุดยอดนะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าราคานี้เกินคุ้มแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับ ท่านใดที่ชอบนกต่อเสียงใหญ่นะครับหนึ่งกุก คารมบางๆนะครับคารมป่าตัวนี้เป็นนกต่อป่านะครับ อายุกงมากกว่า3 ปีไปแล้วนะครับอายุงานก็มากกว่า2 ปีนะครับ เฉลยก็เยอะแล้วนะครับตัวนี้ เอาไปพร้อมต่อได้เลยนะครับขนสวยเป็นนกที่รักษาหางได้ดีนะครับ นี่ครับ ขันแบบไม่กลัวคนนะครับเชื่อง แต่ยังไม่คูคนนะครับเพราะว่าไม่หันได้คูคนนะครับ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมา ถ่ายนกต่อนกเขาใหญ่นะครับมาลงแบ่งให้ทุกท่านนะครับที่ ได้คอมเมนต์ขอกันเข้ามานะครับว่าแบ่งนกต่อให้ไปเล่นหน่อยนะครับตัวนี้เลยครับ ไม่ผิดหวังครับคัดมาแล้วโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมาร์คไทบ้านได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ